สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ขอบคุณมากทุกแนวทางที่แบ่งปัน และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอด ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ หนึ่งพฤศจิกายน เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชม เจ้านี้หลวงปู่ชาย ฝากมาบนสามตัว สี่ เก้าศูนย์ สี่เก้าศูนย์ ฝากมาสามตัวเป็นแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ครับนะใบนี้ก็ฝันเป็นจริง ฝากมาสองห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าห้าแปดฝากมาสี่ชุด ต่อไปเจ้านี้ Wut ฝากมาล่างสามตัวแปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งต่อไปเจ้านี้ ฝากมาชุดเดียวศูนย์สี่หก หกสามหกสี่หกห้า เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าชอบศูนย์สี่สี่ศูนย์ต่อไปเจ้านี้ หลวงปู่ชายสอนอล่าง ฝากมาห้าสอง ห้าแปด หกหนึ่ง หกสอง หกแปด เจ็ดสอง เจ็ดแปด เด่น แปดสองหนึ่ง ต่อไปเจ้านี้อาตา ฝากมา บนหกหนึ่งเก้า โคล่างศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สองสี่ ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่ ต่อไปเจ้านี้เลยจัน แนวทางสอนอพล ฝากมาหนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง สองสามสี่ ฝากมาสี่ตัว เป็นแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ เจ้านี้ฝากมา วิน แปดสองสามศูนย์หนึ่งสี่ ชุดศูนย์แปดสอง ศูนย์ ศูนย์แปดสองหนึ่งแปดสองหนึ่งแปดสาม แปดสองสาม แปดแปดสองสองแปดศูนย์สองศูนย์แปดหนึ่ง สองหนึ่งแปดสาม สองสาม ก็ฝากมาหลายชุดต่อไปเจ้านี้ พลดล ฝากมา แนวทางสิบหน่วย ฝากมาศูนย์หนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสองสาม ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทาง ต่อไป ใบนี้ สิบบุญชนนะสิบบุญชนวิบูล ฝากมาสามแถวชนหกตัวเดียวนะ สามแถวชนหกตัวเดียว เจ้านี้ สิบบนสามตัว คูณคุ้นสูตรนะท่านเจ้านี้นะ สามสี่หก สามสี่หก ฝากมาแนวทางหลักสิบ ไปชมหลักหน่วยกันบ้าง ฝากมา สี่ห้าหก เจ็ดแปดศูนย์สอง สี่ห้าหก เจ็ดแปดศูนย์สอง ฝากมาเจ็ดตัว เป็นแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ เอ็น วี โอ ดับเด่นเต็ม สามตัวบน อดีตที่แล้วก็หลุดนะ ในทำไมนี้ก็ฝากมาดับเต้นศูนย์สี่ห้าเก้า เหลือหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม แต้มรวมสามตัวบน มาต่อกันเจ้านี้ เจ้านี้ก็ฝากมาในทางสามตัวหกสี่ห้า หกห้าเจ็ด หกหกเจ็ด หกเจ็ดเก้า หกสี่ห้าหกห้าเจ็ด หกหกเจ็ดหกเจ็ดเก้า สี่ชุด ต่อไปเจ้านี้ครับท่าน เจ้านี้ก็ฝากมาแนวทาง สิบ ล่างนะ หลวงปู่ชายฝากมาห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดอดีตที่แล้วฝากมาสามสี่ห้าพันสี่ ต่อไป เจ้านี้ ยืน แปดห้าแปดแปดศูนย์แปด แปดหกหนึ่งแปด สี่แปดหกสี่หนึ่งแปดหกหนึ่งแปด มาต่อกันเจ้านี้เลย ญาณนิมิตนะฝากมาห้ากับศูนย์ ชุดห้าสี่ศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าห้าสี่ ฝากมาสี่ชุดเป็นแนวทาง ต่อมาเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางชุดสามตัว ห้าสองหนึ่ง ห้าสามหนึ่ง ห้าสามหก สามเก้าสอง สามเก้าหนึ่ง ฝากมาห้าชุดนะสามตัว ขอบคุณ เจ้าของแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่าน ก็ สุดสุดก็มีหลุดมีถูกนะท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขอบคุณอย่างมากเจ้าของแนวทางและก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอกมินมาโดยตลอดด้วยครับนะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย คลิปนี้ก็ สรุปเพียงเท่านี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไป ครับผมขอบคุณอย่างมากเลย